ขอบคุณมากจริงๆนะคะจากใจที่ ยังคง ให้ความ ใจดีกับนักร้อง รุ่นตกรุ่น <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ดีใจมากๆที่ทุกคนยังจำได้และร้องเพลงได้อยู่นะคะ แต่เอาละค่ะ ไหนๆมาแล้ววันนี้แอมก็เห็นน้องๆเขา มีเพลงเต้นสนุกสนานกันนะ แล้วเราอ่ะจะมาปะยี่ห้อเป็นนักร้องเพลงช้า อกหักรักคุดอย่างเดียว มันก็ดูอัปมงคลตัวเองนะคะ เราควรจะร้องเพลงสนุกๆบ้างแต่ขั้นแรกตอนนี้ขอบอกเลยขออนุญาตทำอะไรก่อนได้ไหมคะ เสื้อตัวนี้หนักประมาณ3 กิโล ขอเอามันออก ขอบคุณมากค่ะ หล่อทะลุแมส โอเคนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้แอมอยากขอความร่วมมือสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่า ทุกคนข้อเข่ายังโอเคอยู่ใช่ไหมคะ มันเป็นโอกาสดีนะคะที่ท่านจะได้พลิกตัวนะคะกันแผลกดทับนะคะ ลุกขึ้นทุกคนเรามาสนุกกันกับเพลงที่แอมแต่งนะคะ ในเซตนี้แต่งทั้งสองเพลงเลยนะคะ มาร้องด้วยกันนะคะ มาลุกขึ้นด้วยลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น